คำเตือน คลิปวีดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมสวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Wild Bunty Showdown ของ PG นะครับผมนะหรือเรียกว่าสาวอะไรนะสาว คาวบอยอะไรสาวในอำเภอนั่นแหละครับผมนะก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมวันนี้มีทุนมาเอาทุนมา 2,000 นะครับผมนะ bet ที่ 30 แล้วกันนะครับผมนะไป auto ล้างเกลือกันไปก่อน10 ไทยนะฮะ เห็นเขาว่าบอกมาเห็นเขาบอกว่าอย่างนั้นนะผมนะล้างเกลือก่อนเล่นนั้นจะดีมากเขาบอกนะ <laughs> ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะผมก็ลองทำตามดูไม่เป็นไรนะครับผมไป เกมนี้บอกเลยนะผมนะตัวคูณโหดจัดนะผมนะถึง 1,024 เชียวนะครับผมนะดูเนี่ย นะไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะผมพูดถึง 512 นี่ก็ถือว่าสุดละมั้งนะฮะ 1,024 นี่มีใครเคยเล่นถึงหรือเปล่า <laughs> มา auto ไป30 ทีเอ้ย10 ทีนะผมแล้วก็ไปกดเองเรื่อยๆเลยนะครับผมนะ นะจ๊ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะผมมาแค่ตอนแรกๆนิดเดียวเองนะเอ้ายังได้คืนมาอยู่นะผมแบบนี้น่าเล่นแบบนี้น่าเล่นนะฮะ แบบนี้น่าเล่นนะฮะauto 10 ที บวกมา100 กว่านะ <laughs> 100 กว่าก็เอานะผมดีกว่าแบบโดนดูดนะจ๊ะคุณผู้ชมฮะ มา กดเองเรื่อยๆยาวๆนะผมนะ รอแบบช็อตโบบานะผมนะแรกๆเข้าทุกเกมนะผมนะมันก็จะเงียบนิดนึงนะผมนะเพราะว่าเราอาจจะไม่เคยเล่นหรือเล่นครั้งแรกหรือไม่เคยเล่นนานอะไรประมาณนั้นนะครับคุณหนูฮะ ยังไงอุ้ย นึกว่าจะไหลนะยังไม่ไหลนะฮะมา come on baby อยู่ไหนเอ่ยสวยงามครับผม คูณไปดิฮะ นี่ฮะตู้คูณจะขึ้นเรื่อยๆเลยนะผมนะปาล์มเขาให้สวยงามได้แค่คูณที่6นะผมแต่ว่า ไออยู่ข้างนอกตัวคูณมันจะเริ่มขึ้นน้อยแต่ว่าเข้า feature ฟรีนะครับผม <coughs> ตัวคูณมันจะเริ่มที่8นะฮะคุณผู้ชมฮะ นะ ยังไงฟึบสวยงามครับผม สวยงามมากเลย15นะ <laughs> ไปโอ้โหทำไมมันทรงเงียบจังวะนะฮะ ปรึบก็ให้สวยงามโอ้ยหรือว่าจะไปซื้อ feature ดีนะ เดี๋ยวดูสักพักก่อนกันนะผมนะไม่รีบนะผมนะถ้าแบบเข้ามาปุ๊บซื้อ feature ปั๊บนี่มันอาจจะไม่จ่ายก็ได้นะผมเล่นไปก่อนสักพักค่อยซื้อนะยังไงปุ๊บปั๊บ ยังไม่มายังไม่มา มาเถิด scatter 3ตัวครับผมเกมนี้สวยงามนะท่านผู้ชมฮะ มาดูนะผมว่า bet 30นี่จะจ่ายเท่าไหร่นะกับเกม Wild Bunty Showdown Shadow Showdown ของ PG นะของเกมแม่เขาเรียกกันอะไรนะวะ เขาเรียกกันโจรสาวเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกกันไอ้ นายอำเภอหญิงอ่ะสวยงามโอ้ยดอกนี้มา 4,000 ก็เอาดีครับผมมาดีครับผมคูณ28คูณ28ถึงคูณ256ช็อตเดียว512ไม่ถึงโอ้โหเอาดีครับผม 15,000 อุ้ยเพราะว่าแล้วทำไมมันช่วงแรกๆมันเงียบนะครับผมนะโอ้โห เอาเรื่องครับผมนะ เด็ดเลยครับผมเกมนี้นะผมนะไม่ค่อยผิดหวังเท่าไหร่นะเข้า feature free spin นะฮะ โอ้โหเข้า แตกอย่างหนักครับท่านผู้ชมฮะ โอ้โหใครอยากลองอยากตามก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะผมเกมนี้นะผมแตกอยู่นะผมวันนี้นะฮะเกมWild Bunty Showdown ของ PG นะครับผม อุ้ยเอาดิ มาปืบก็ให้มา400ฟาบก็ให้มา480เอาเรื่องครับผมเกมนี้นะครับผมนะ โอ้โหอยากเห็นคูณ 1024สักทีหนึ่งเป็นบุญตานะผมนะ โอ้โหจบแล้วครับท่านผู้ชมฮะ สุดจริง 15,000เข้าฟีเจอร์ฟรีเองรวมนอกด้วย 16,000โอ้โห แบบนี้แบบ น่าแบบลองไปซื้อสักอีกสักตาดูไหมฮะ นะครับผมนะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ควรซื้อนะผมนะจริงๆแล้วได้แล้วก็ต้องพอเลยนะผมนะค่อยไม่เล่นวันหลังแต่ว่าผมจะซื้อแบบให้ดูแล้วกันนะเผื่อมันจะแบบให้อีกนะผมนะส่วนมากถ้ามันจ่ายแล้วมันจะเงียบถ้าปั่นเองนะผมแล้วถ้าเราซื้อซ้ำอาจจะไม่จ่ายก็ได้นะครับผมนะ ผมไม่อยากให้จ่ายนะผม <laughs> นะฮะอย่าเล่นนานนะผมนะเล่นได้แล้วก็ต้องพอนะผมเล่นนานจะลงดูดปืนได้นะครับคุณผู้ชมฮะถ้ามันแตกแล้วนะ เฮ้ย ยังไงสวยงามมาครับผมมาเหมือนเมื่อกี้มาโอ้โหไม่เหมือนนะผมเอเขานี่มีบันเทิงนะยังไง ปรับเหลือ5 ทีเองสงสัยแน่ผมนะตามสูตรมันนั่นแหละนะผมนะ นะฮะเราจ่ายแล้วเราไปซื้อซ้ำนี่ก็ เรียบร้อยเรียบร้อยเลยนะฮะ648สุดท้ายยังไง เฮ้ยได้มาอยู่จะหรือว่าจะไหลสุดท้ายไม่ไหลนะผมได้มา800นะผมนะคือแสดงว่า2,200เมื่อกี้ โอเคไม่เป็นไรนะผมว่ามันจ่ายมาแล้วนะผมนะมันจ่ายมาแล้วมันก็จะเงียบไปสักพักกว่าจะจ่ายอีกนะครับผมนะ นะครับคุณผู้ชมฮะ เนี่ยผมนะ อย่างเด็ดนะผมเกมนี้นะผมไปลองตั้งมาดูได้ลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับผม มาสักหน่อยแล้วกันนะเผื่อมันจะแบบฟุกฟักให้อีกนะครับผมนะ <laughs> เล่นแล้วชอบติดลมนะคนเราส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะตัด เศษสักหน่อยแล้วกันนะเผื่อมันจะสัก200มานะครับผมวิธีตัดใจเลยแบบเฮ้ย200 200ก็พอไม่ใช่แบบว่าเอ้ยมา ไม่ใช่ว่าอุ้ย200แล้ว200อีก100อีก100อีก100หมดนะแบบนั้นนะตัดคือตัดเลยนะผมนะอย่างบอกว่า ตัดเสร็จ200นะผมนะแล้วก็ตัดแล้วก็พอนะผมถอนไว้เล่นวันหลังนะครับท่านผู้ชมฮะ คอยเว้นไว้มาเล่นสัก 2-3 วันนะผมค่อยกลับมาเล่นใหม่นะผมนะโอเคก็พอเท่านี้กันนะผมหนูไม่เจอเกมต่อไปแล้วกันฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยขอบคุณที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ